พลุอย่างสวยเลยครับที่สะพานพุทธ ปีนี้มีโดรนด้วยครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
พวกเราท่องเที่ยวสะdoodta นะครับ คลิปนี้เนี่ยเราอยู่ที่
ไอคอนสยามครับผมคือไม่ได้มาเที่ยวไอคอนสยามนะ
ครับผมแล้ว ใช่
แต่ว่ามาลงเรือค่ะ เพราะว่ากลับมาอีกแล้วครับผม งานวิจิตรเจ้าพระยา
และเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวนะครับ ชมแสงสีสวยๆริมแม่น้ำเจ้าพระยานะ
ใช่
แล้วก็คืนนี้จะมีพลุด้วยครับผม
ใช่ค่ะถ้าใครอยากดูพลุต้องไปดูรายละเอียดเขานะ
อืม
ไม่ได้มีทุกวัน มีเป็นบางวันแล้วก็บางจุด
ดูเป็นตัวอย่างเนาะ เพราะว่างานเนี้ยเขาจะจัดตลอดเดือนธันวาเลยจนถึงสามสิบ
ธันวาเลยใช่
ธันวาเลย ให้ชมฟรีนะครับ สามารถดูได้ตามแบบจุดต่างๆของริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยหรือจะมานั่งเรือชมแบบพวกเราก็ได้
ใช่ค่ะ
ก็ติดต่อทางเรือเอา
ใช่ค่ะ ใช่พื้นที่จัดงานของเขาเนี่ยมีทั้งหมด
นะ
เจ็ด จุดหลักนะคะ Enjoy ใส่ข้อมูลไว้ด้านล่าง
อืม โอเค
ไป
งั้นตอนนี้ไป
เตรียมตัว
เราไปเตรียมตัว ลงเรือกันดีกว่า
ลงเรือ ขึ้นเรือปะ
ลง
ขึ้น
ขึ้น เออ ขึ้นนี่เพราะเรือลำใหญ่ โอเค
และที่ไอคอนสยามวันนี้ก็ประดับประดาไว้ด้วยไฟนะครับต้อนรับคริสต์มาสและปีใหม่สวยงามมากๆเลยครับ
เรือออกแล้วนะครับจากไอคอนสยามแล้วก็เดี๋ยวเราเขาคงจะไปจอดให้เราดูแบบเป็นจุดๆนะ แต่ละจุดก็จะมีพวกการแสดงนะครับ แล้วก็แสงสีในเวลาที่เขา กำหนดไว้ด้วยนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เปิดตลอดเวลานะครับผม ดังนั้นเดี๋ยวเราถ่ายไปทีละจุดให้ทุกคนดูนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง
ไอคอนสยามนี่ก็เป็นหนึ่งในเจ็ดจุดด้วยนะครับ จุดที่สองนะครับ จุดต่อไปก็ที่ River City อยู่ฝั่งตรงข้ามไอคอนสยามนี่แหละครับ จุดนี้นะครับจะเป็น Projection Mapping นะครับ ประกอบ Light and Sound ครับ
บริเวณนี้จะมีการแสดงวันละ หก รอบนะคะ เริ่มตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มห้าสิบนะคะ
และระหว่างล่องเรือครับสองข้างทางครับโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เป็นแสงสียามค่ำคืนของกรุงเทพนะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
เฮ้ยผ่านสะพาน
ต้องระวังนะ เพราะว่าหนูสูงซะด้วย
โอ้ระวังหัวนะ ก้มด้วยจอย
และมีช่วงหนึ่งที่เรือผ่านสะพานพระปกเกล้านะครับ โอ้โห เกือบถึงแบบ สะพานอะหัวโอ้โห ใครตัวสูงระวังนะครับ หัวอาจจะชนคานเอาได้นะฮะ
อุ้ยบนหัว ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเตี้ย ฝั่งนู้นเตี้ย ระวัง
แต่ดูเหมือนฝั่งสะพานพุทธนี่จะน่ากลัวกว่านะครับผม โอ้โห เดี๋ยวเราผ่านจุดนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาดูการแสดงที่จุดนี้ด้วยครับสะพานพุทธครับ และการแสดงจุดต่อมานะครับ คือป้อมวิชัยประสิทธิ์ครับ ตรงนี้จะมี projection mapping ครับ แล้วก็มีม่านน้ำประกอบ Light and Sound ด้วยครับ และจุดต่อไปที่เรือของเราวิ่งผ่านนะครับก็คือวัดอรุณครับ จุดนี้เนี่ยจะมีการแสดงชุดหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าเล่าขานตำนานยักษ์วัดแจ้งครับ ซึ่งจุดนี้เราจะเห็นวัดอรุณที่แบบเปลี่ยนสีไปมาสวยงามมากๆด้วยครับผม และผมสังเกตเห็นฝั่งตรงข้ามวัดอรุณนะครับ มีจุดชมวิวที่มองเห็นวัดอรุณเนี่ย แล้วก็เห็นการแสดงได้แบบชัดเจนสวยงามมากๆนะครับ หลายคนไปนั่งดูที่ rooftop นะครับ โหคงฟินน่าดูเลยครับ เห็นการแสดงฝั่งนี้ ชื่อว่า rooftop และก็มีเรือบางลำจอดชมด้วยนะครับ เผื่อมีใครสนใจนะครับ ว่าจะไปชมจุดไหนดีลองเลือกดูนะครับ จะเป็น rooftop เป็นบนเรือ หรือจะไปนั่งชิลบนสวนลอยฟ้าสะพานปกเกล้าครับ และเรือของเราก็วิ่งผ่านพระบรมมหาราชวังนะครับ ตอนกลางคืน โอ้โห สวยมากเลยครับ วิ่งผ่านท่ามหาราช ฝั่งตรงข้ามก็ท่าวังหลัง แล้วก็มีการแสดงที่สวนสันติชัยปราการด้วยนะครับ ดูเหมือนคนจะมารอดูเยอะมากเลยนะครับ ตรงจุดนี้เป็นการแสดงที่ชื่อว่ามหัศจรรย์เมืองไทยครับ มีทุกวันศุกร์เสาร์นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มนะครับ วันละสี่รอบเท่านั้นครับ และก็กำลังเข้าสู่ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งครับ นั่นคือการแสดงที่สะพานพระรามแปดครับ และจุดนี้ครับเซอร์ไพรส์พวกเราเหมือนกันครับ เพราะว่ามีฝูงโดรนฝูงใหญ่เลยนะครับ มาทำหน้าที่แปลภาพสามมิติบนท้องฟ้าครับผม
เฮ้ย มันหายตัวไปแล้ว เอ้า มันแปรอักษรอยู่เลยนั่นน่ะ ว้าว อ๋อ เฮ้ย เมื่อกี้ซ้อมเหรอ
เมื่อกี้ซ้อมไง
อ๋อ
ที่เราสงสัยอ่ะ
ที่มีฟ้าผ่าฟ้าผ่านะ
ใช่เขาคงซ้อมอ่ะ
อุ้ย มีทั้ง
อัปเดตเรื่องโดรนอย่างนี้นะครับ ฝูงโดรนเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำการแสดงที่นี่เป็นหลักนะครับ เขาจะไปทำการแสดงที่เอเชียทีครับ ในวันเสาร์ที่ เก้า สิบหก และก็ ยี่สิบสาม ตอน หนึ่งทุ่มห้าสิบ แค่ สาม วันนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีวันพิเศษที่ผู้จัดงานเขาแจ้งมานะครับ ว่าคือวันที่ เจ็ด ธันวาคมครับ จะมีการแสดงที่สะพานพระรามแปดอีกหนึ่งรอบครับ
สวยนะ เออ
ว้าอันนั้นคือโดรนเหรอ
พัน ใช่ โดนแปลอักษรใช่ไหม
โดรนแปลอักษร โอ้ ปีนี้อัปเดตจากปีที่แล้วคือปีนี้มีโดรนแปลอักษรครับ
ที่
และก็มาถึงจุดสุดท้ายนะครับ ไฮไลท์ของเราในทริปนี้เลยครับ คือการมาชมพลุที่สะพานพุทธครับผม เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะอลังการเทียบกับปีที่แล้วเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เวลาก็เกือบจะสามทุ่มแล้วนะครับผม
ตอนนี้ก็ แล้วนะ กำหนดการตอนแรกสองทุ่มสี่สิบห้า
ก็ยังไม่เริ่มการแสดงนะครับ แต่กำหนดการตอนแรกเนี่ยคือ สองทุ่มสี่สิบห้า ครับของผมเหลือไปเห็นตรงนี้นะครับ มีอาคารหนึ่งที่เป็นเหมือนจุดชมแบบสะพานพุทธแบบใกล้ๆเลยครับ น่าจะสวยนะ อ้าว ขึ้นมาแล้วครับ ผมถ่ายพลุให้ชมกันยาวๆไปเลยนะครับ จบไปแล้วครับผมก็จับเวลาได้ประมาณสัก ห้าสิบหก วิได้ เอาตีสักหนึ่งนาทีเนี่ยครับผม ราวๆนี้ ก็ถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็ต้องบอกว่ามันน้อยกว่าปีที่แล้วแหละ แต่ว่าก็ช่วงเวลาก็สั้นลงนะครับ แต่ก็พอถ่ายรูปได้นะ
เป็นไง เหงาเลย
บอกตรงๆ หันมาคุยว่า โอ้ ถ้าพลุมันอาจจะมาตอนที่เราไม่รู้ตัว ปุ้ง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  กดถ้าไม่ทัน
แล้วก็จบไปอย่างไม่ทันตั้งตัว
ยังไม่ทันตั้งตัวเลย
คือ
ไม่กำลังขำ
คือ คือปีนี้จบไวมาก
ไม่แล้วมี ตัวชู
เราก็นึกว่าจะมีแบบอะไรนะ ม่านอะไรขึ้นมาแปรรูปอะไรหรือเปล่า
เออ
ดูดิมีลำแสงพุ่งเงี้ย
ไม่มี
หายไปเลย
ไม่บอกกันเลย ไม่เตรียมเลย
อ๋อ
โอเค ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีกิจกรรมให้เราได้ทำอะไร แต่ว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้ว ปีที่แล้วดีกว่า อันนี้ส่วนตัว
ไม่เขาอาจจะแบ่งไว้หลายๆวันไง เพราะว่าถ้าจุดวันเดียวหมด
อ๋อ
เดี๋ยวปีอย่างปีที่แล้วจุดไม่ไม่ไม่เยอะวัน อันนี้จุดทุกสุดสัปดาห์เลยไง
อ่า
เอ่อศุกร์เสาร์เงี้ยศุกร์เสาร์เงี้ยจุดอ่าทั้งเดือน
เฮ้ยระวังสูงซะด้วย
ต้องแบ่งแบ่งกันแบ่ง
เฮ้ย หืม ระวังโอ้ โอ้ยคนมาดูเต็มเลยอ่ะ ดูดิ โอ้โห คนมารอดูเต็มเลยอ่ะ รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึก
เหม็นค่ะ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ร้อนกรุบเศร้าเลย
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
อ๋อที่จริงแล้วถ้าเราไม่นั่งเรือเราดูมานั่งดูแบบนี้ก็ได้นะ
โอ้ ใช่ใช่นะ โอ้ ก็จริงๆแล้วถ้าเราไม่นั่งเรือนะ มาดูบนสะพานนี้ก็ได้นะ
บนสะพานนี้นะ
เนี่ยให้ดู
ก็สะพานพระปกเกล้านะครับผม แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ใครชอบก็กดไลค์แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอพวกเราได้ใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ บ๊ายบาย